ไปติดไว้บนบนแผงไฟ อย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะมี อย่างเงี้ยเขาจะมีน็อต มีน็อตก็ติดไว้กับ เนี่ยเนี่ยน็อตที่ติดไว้นี่แล้วก็เอาวางไว้ อ้าวใช่ไหม นี่มันประกอบอาวุธนะครับ
เราจะพูดถึงความแข็งแรงไม่เกี่ยวกับน้ำหนัก ความแข็งแรงต้องสูงมากในขณะที่น้ำหนักต้องเบามาก ไม่มีนักบินเนี่ยมันจำเป็นต้องมีมาตรฐานทางด้านซอฟต์แวร์กับ communication เข้ามา แปลว่าเมื่อผ่านการทดสอบแล้วเนี่ยครับเครื่องบินลำนี้ทำมากกว่าเครื่องบินที่มี การ แล้วถ้าเกิดเครื่องบินเลยจากประเทศไทยถ้าเครื่องบินเข้ามาเนี่ยมีหมายเลขตามได้เขาแค่มอนิเตอร์แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ปรากฏว่าไม่มีหมายเลขตามนั้น เวลา drop ไปแล้วเนี่ยกระสุนจำนวนกี่ลูกกี่ลูกจะต้องเข้าในรัศมีเท่าไหร่จำนวนกี่ลูกไอเนี้ย ซี อี พี ห้าสิบ นะครับ ซี อี พี ห้าสิบหมายถึงว่าเวลา drop
ถามถามถามประเด็นเลย ราคาลำเท่าไหร่ครับ
ลำเป็นร้อยครับ
อ่าเป็นร้อย
ลำเป็นร้อยร้อยล้านนะ
นี่นะอันเนี้ย
การเราได้ทำเนี่ยมีความแตกต่างกับหน่วยงานอื่นๆที่เคยทำงานด้านเกษตรมาก่อนตรงที่ว่าเครื่องบินของเราเนี่ย ได้รับการรับรองมาตรฐานตามมาตรฐานต่างๆแล้วก็มาตรฐาน นะครับที่มันมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะ
โดรนอันเนี้ย <coughs> อันนี้เขาทดลองประกอบอาวุธ ถูกไหมแต่ถ้าเราประกอบลูกบอลดับเพลิงเข้าไป ดูว่าเขารับน้ำหนักได้กี่กิโล นะลูกบอลดับเพลิงหนึ่งลูกเนี่ยมันหนักลูกใหญ่เนี่ยมันหนักประมาณกิโล หนึ่งจุดสาม กิโล นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะบรรจุได้ได้สิบ สิบลูกอะ สมมุติสิบลูกขึ้นไปถึง ปทุมเดียวโรงงานมันเยอะ นะนิคมสองนิคมอะโรงงานเท่าไหร่บางกะดีกับนวนครน่ะ โรงงานเป็นร้อยๆ แล้วนี่แล้วกลุ่มอุตสาหกรรมลาดหลุมแก้วอีก นะแล้วแล้วมันมีเหตุในช่วงปีหนึ่งที่ที่เรามาเป็นนายกอบจเนี่ย ตอนนี้อย่างไฟไหม้ที่นวนครเนี่ย โรงงานโฟมไฟไหม้ที่ลาดหลุมแก้วไฟไหม้ที่โรงงานไม้อัดที่วัดโคกมันเสียหายเยอะ นะฮะแล้วกว่ารถดับเพลิงจะไปถึงกว่าจะหาแหล่งน้ำกว่าต่างๆมันยุ่งยากแต่ ลูกบอลดับเพลิงที่เราได้มาเป็นนวัตกรรมของคนไทยเพราะนั้น ถ้าเราติดตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยภายในแป๊บเดียวไม่ต้องไปการจราจรติดขัดไม่ต้องไปปิดการจราจร นะฮะเขาสามารถบินปุ๊บขึ้นไปเหนือที่เกิดเหตุแล้วใส่ลงมาเลย นะความเสียหายมันจะลดความเสียหายได้เยอะมันจะคุ้มค่าแต่ เมื่อราคามันสูง นะฮะเดี๋ยวจะคุยกับทางเจ้าของบริษัทว่าอันแบบนี้ถ้าเราเช่าได้ไหม อ่าเหมือนกับประกันภัยอ่ะ อ่าถ้าเราเหมือนกับประกันภัยอ่ะเรายอมเรายอมตั้งงานเพื่อประกันภัยเนี่ย ผมเช่าคุณแบบปีนึงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิด เหตุเกิดทันทีเนี่ยผมเอาลูกบอลดับเพลิงมาให้คุณ คุณ control เอาเจ้าที่คุณที่ชำนาญ control ไปทิ้งให้ผม อ่าอันเนี้ยผมกำลังมองอยู่แล้ว นะ
เป็นการลดความเสียหายมูลค่าการเสียหาย
รถเพราะเวลาเวลาไฟไหม้เราเห็นไหม อย่างที่โรงไม้อัดเนี่ย ภายในเวลาห้านาทีเนี่ยมันลามไปความเสียหายเยอะมาก ขณะที่กว่ารถดับเพลิงไปถึงแต่ถ้าเราแจ้งเหตุปุ๊บเนี่ย นะฮะเราแจ้งปุ๊บโดรนของเราพร้อมอยู่แล้ว นะฮะแล้วลูกบอลดับเพลิงตอนนี้ถูกต้องตามกฎหมาย สมองคนไทย นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อนี่ผมได้มาแล้วตัวอย่างเดี๋ยวให้น้องๆดู นะแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองกันว่าไอ้โดรนดับเพลิงเนี่ยมันได้ผลไหม นะเราไปทำเลยครับไม่จริงๆเลยแล้วโยนเข้าไป รับรองปุ้มมันอ่ะ มันครอบคลุมพื้นที่ได้เลย นะแล้วมันดับปุ๊บเลยไฟดับทันที